รอครับคุณผู้ชม แล้วก็รอ อืมเดี๋ยวตอนใส่มะเขือเราต้องเร่งไฟ เป็นไฟไฮ จริงๆตอนนี้เราก็เร่งได้แล้วเนี่ยอืมผมเร่งดีกว่าเร่งเป็นไฮเลยคุณผู้ชม ครับตอนนี้ผมเร่งเป็นไฟไฮแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวไฟจะแรงครับ นั่นนะคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมใส่ไปเลยลูกโดดเรา เครื่องปรุงเรา น้ำปลาครับ อืม ซอสปรุงรส อืม หอมหอมคุณผู้ชม เออผมว่าน้ำน้อยไปนิดแล้วล่ะ ต้องใส่นิดนึงนิดนึง นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็ตามด้วยมะเขือไปติดตั้งก่อนคุณผู้ชม นี่ครับ ได้ละคุณผู้ชม เอาละ แรงแล้วครับตอนนี้ไฟแรงแล้ว เราก็ ใส่มะเขือได้เลยเออผมไม่ใส่ผงชูรสเลยคุณผู้ชมของสำคัญเดี๋ยวก่อนก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวมะเขือเราจะดำครับ แต่เราต้องพยายามกดกดให้มะเขือเนี่ยมันจม เอาไก่ขึ้นมาทับมะเขือครับ เพื่อที่จะให้มะเขืออยู่ด้านล่าง มะเขือเราก็เยอะซะด้วยคุณผู้ชม ผมชอบกินไงมันหวานดีอ่ะเราก็ปิดฝาครับ ครับเมื่อกี้ผมก็แอบไปวัดกระแสไฟมาว่าอินเวอร์เตอร์เรากินไฟไปเท่าไหร่นี่ครับคุณผู้ชม สิบหกจุดสองสอง แอมป์ ดี ซี ก็คือว่าแบตเตอรี่ผมเป็นลิเธียมฟอสเฟต สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ ความจุ หนึ่งร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์ แต่แต่ว่าอินเวอร์เตอร์ผมเนี่ยตัวเนี้ยอินเวอร์เตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ กินดึงไฟจากแบตเตอรี่ไป สิบหกจุดสองสอง แอมป์ครับผม อ่ะคุณผู้ชมก็คำนวณได้เลย เอา เอาไอ้แอมป์เนี่ย ไปคูณกับโวลต์มันจะออกมาเป็นวัตต์ครับผม ครับอันนี้มันก็จะมีค่าสูญเสียด้วยคุณผู้ชม อืม เพราะว่าอินเวอร์เตอร์แปลงไฟออกมาเนี่ยมันก็ในตัวอินเวอร์เตอร์เองที่มันแปลงไฟ ดี ซี เนี่ยเป็น เอ ซี มาเนี่ยจาก สี่สิบแปด โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยมันก็มีการสูญเสียอยู่ด้วย มันก็ต้องเผื่อเผื่อตรงนั้นด้วยครับผมอ่าฮะครับ ก็เอาเอาเอา สิบหกจุดสองสอง แอมป์เนี่ยไปคูณกับโวลต์ สี่สิบแปด มันก็จะเป็นวัตต์ครับผม ผมเครื่องคิดเลขไม่ดีตรงนี้ครับเออไม่ได้คำนวณตรงนี้โดยปกติแล้วก็ประมาณแปดร้อยวัตต์กระทะตัวนี้ แต่ก็จะมีการสูญเสียในอินเวอร์เตอร์ด้วยครับคุณผู้ชม เออคือระบบผมเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ เออผมต้องบอกก่อนคุณผู้ชม คูณ สี่สิบแปด ไม่ได้นะ ต้องแบตเตอรี่ผมตอนนี้มันมีอยู่ ห้าสิบสาม โวลต์ ต้องคูณที่ ห้าสิบสาม โวลต์ครับผม ห้าสิบสาม โวลต์ คูณด้วยกระแส สิบหกจุดสองสอง แอมป์ครับผม จะออกมาเป็นวัตต์ แต่เขาเรียกว่าระบบ สี่สิบแปด โวลต์ แต่แบตเตอรี่ผมตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสาม โวลต์ ผมวัดดูแล้ว อืม เอาละครับ เดี๋ยวเราใส่ผงชูรสหน่อยของของของสำคัญของผม อืม นี่ครับ กะกะเอาฮะกะกะเอาคุณผู้ชมพอแล้วครับ อืมแค่นี้ก็เกือบครึ่งช้อนละครึ่งช้อนเกือบครึ่งช้อนโต๊ะแล้วมั้งพอพอพอครับผมไฟเราแรงนะฮะเราต้องใช้ไฟแรงฮะไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือเราดำครับผมเดี๋ยวปิดฝาหน่อยเดี๋ยวค่อยใส่ใบมะพร้าวง่ายๆไม่มีอะไรครับผมแบบง่ายๆฮะจริงๆผมไม่มีกะทิไงไม่ได้ซื้อกะทิมาถ้าไม่งั้นถ้าผมซื้อกะทิมาผมก็จะแกงเผ็ดแล้วล่ะแกงเผ็ดเอ็นแกะเอ็นไก่แก้วทีนี้เราไม่มีกะทิก็เลยต้องผัดด้วยน้ำมันผัดเผ็ดแล้วครับผมรอให้มะเขือสุกอย่างเดียวครับ เออคลิปผมครับรอบนี้ต้องแบ่งเป็นสองช่วงแล้วครับเนี่ยมีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับคุณผู้ชม อ่าช่วงแรกกับช่วงที่สองคือช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อช่วงแรกกับช่วงที่สองครับ ผมช่วงแรกมัน มีปัญหานิดหน่อยครับผมอ่า อ่าใส่เลยฮะใบโหระพาครับผม อ่าอ่าครับผม เอ่อช่วงแรกอาจจะดูไม่ต่อเนื่องนิดนะฮะอันนี้เป็นช่วงที่สองแล้วคุณผู้ชม อ่า เอา เอาละครับปิดไฟได้แล้วโหระพาเรากดให้จมฮะไม่งั้นมันจะดำฮะ ปิดไฟได้เลยนะ นะฮะ อืมปิดยากปิดเย็นครับผม นี่ฮะ เรียบร้อยก็นี่ครับคุณผู้ชมผัดเสร็จแล้วใส่จานแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปกินแล้วเนี่ย นี่ครับ กำลังร้อนเลยคุณผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับวันนี้มีผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึ่งครับคุณผู้ชมคลิปจะเป็นสองตอนสองช่วงนะครับผม ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมอาจจะทำคลิปเอ่อนานๆทำทีไม่ค่อยทำบ่อยครับคุณผู้ชมขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่ติดตามผมสวัสดีครับ